พี่น้องคะ มื้อนี้ได้น้ำยาขนมจีนแกงไตปลาจ้า ป๊าด ร้อนๆ เลย พี่น้องคะ ก็มีพี่น้องถามยายนวลมาว่าใส่ครีมอีหยัง ใส่เซรั่มหยัง เป็นหยังคือหน้าใสหน้าเงาแท้เนาะพี่น้องคะ อายุขนาดนี้หน้าใสหน้าเงาจัง เจ้าใช้อะไร
ใส่จุฬาเซรั่มค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อจ้า
ใช้อันนี้เลยค่ะ
ที่พี่น้องถามมาดู
แบบนี้เลย
ลางเทื่อก็พิมพ์บ่เป็นจ้าพี่น้อง เออ
ใส่นำกันกับของแพทเด้อค่ะ จ้ะ แพทก็ใส่
จะเป็นเงาๆ แบบนี้เด้อค่ะ แม่น พี่น้องค่ะ เวลาแม่นวลล้างหน้าถูสบู่เรียบร้อย แล้วก็มาลงจุฬาเซรั่มตัวนี้ หน้าสิเป็นเต่งเลยจ้ะ เป็นจังซี่ เป็นตึงๆ แบบนี้นะจ้ะ แล้วก็เป็นเงาๆ เหลี่ยมๆ
แต่งหน้าติดทน ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดแต่งหน้าบ่ติด หน้าเป็นขุย หน้าลอก หน้าหยัง เอาไปใช้เลยค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง หอบมาบ่เบิด
<laughs>
ผู้ใดสนใจกะแม่นทักได้ เพราะว่ายายนวลกะใส่คือกัน อันนี้คือวัยกลาง ถ้าใครวัยรุ่นก็จะเป็นแพทเด้อพี่น้องค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน สิวฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าบ่ใส หน้าบ่เงา ปัญหาของผู้หญิงคือพวกแพทใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ก่อนแต่งหน้าเด้อทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือถืกแล้วก็คือใส่ประจำแม่นบ่ยายนวล
แม่น เพราะว่ามันสิละเอียดเลยจ้ะ เวลาเฮาทาเข้าไปมันจะรูขุมขนเฮาจะปิดเลยจ้ะ ตรงนี้แม่นวลน่ะมักมาก เวลาทาแล้วมันสิเป็นตึงขึ้นมาสิแม่จ้ะ
แม่น
จ้ะ
วัยนี้
เห็นพี่น้องถามดูเนาะ
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ ที่แรกยายนวลกะบ่กล้าใส่คือกัน แล้วบัดทีนี้แพทบอกว่าลองใส่เบิ่ง แพทถืก เพราะว่าแพทเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ยายนวลก็เลยลองใส่เบิ่ง ก็ติดใจมาตั้งแต่พุ้นละพี่น้อง พากันใส่มาตั้งแต่พุ้นแล้วจ้ะ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจแพทได้นะคะ
จ้ะ ซ้ำพ่อบ่ค่อยถามน้องแพทเนาะจ้ะ เพราะว่าคิดว่าคนละวัยอะจ้ะ บ่กล้าถามว่า เอ้า น้องแพทคือหน้าใสหน้าเนียน จ้ะ หน้าเอี่ยมแท้ ที่นี่เห็นน้องแพทหน้าสวยก็เลยลองถามลูก ก็เลยมาลองใส่เบิ่งจ้ะ
ใช้ด้วยกัน
ได้เลยทุกวัยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
จ้า
มาจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกัน